วันนี้ครับเราจะมาเขียนหลังกันวาดรูปเป็น
เปลี่ยนหมวดเปลี่ยนหมวด
อวัยวะในร่างกายมึงเขียนแล้วเหรอ
เขียนแล้ว
มึงเขียนแค่สองคำเองนะ
เออไง
ขนาดนี้เลยชินอะไรอ่ะเฮ้ยมันมีจุดๆด้วยเหรอ
เฮ้ย
ชิบหายแล้วไงกูบอกแล้วหลังจากเนี้ยบรรลัยแล้ว
เติ้ลเติ้ลใช่ป่ะ
ไอ้บอสไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไป
เยอะเยอะ
นับหนึ่งสองสามสี่ตั้งทายก่อนสวัสดีตลอดไป
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งสวัสดีครับ
หนึ่งสองสามสี่
ดูที่ไหนมาวะ
โมนี้เป็นโมนิอินเตอร์จงบอกประเทศที่มีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ไทย
คุณต้องเคยสบุรี
ไทย
ถูกต้องใครตอบไทย
หก
มันเป็นการแบบว่าเขาเรียก warm ก่อน
ดีๆ
วอร์มแบบ basic เลย
ตาม basic เลยนะจงบอกชื่อประเทศที่มีปอป้าหนึ่ง
เออ ปราจีนบุรี
ปาปัวนิวกินี
โปรเกต
ประนมเปญ
ถูกต้องเขาเนี่ยเก่ง
จะตีทำเหี้ยอะไรถูกแล้วอ่ะ
จงบอกจังหวัดที่มีสระอาหรือปลาจวบ
ปทุมลา
โอเค
ปลาจีน
ผิด
ไอ้เหี้ยปลาจีนยังผิด
ควาย
นับเลขเป็นภาษาอิรักนับ
หนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อ
นับ
หนึ่ง
ร้อง
รำ
ประนมเปญ
เยี่ยม
จีไปปู
โอ้ยแล้วกูโดน
โอ้ยตัวสุดท้ายไป
พูดไทยได้
ได้
พูดอังกฤษได้
ได้
นับเลขเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ครับ
นับวัน
เดือน
ปี
ขนมเปญ
ภาษาอังกฤษ one two three four one two three four
แป๊บนึง แป๊บนึงตัวปูเฮียอะไรหันตูดให้แขกบ้าปะเนี่ย
ได้ขอลองทีด้วย หมดจัดแถว
เฮ้
เฮ้
เคยเป็นรอดอกันไหม
เคยครับ
ครับ
อย่างเรื่องทหารเนี่ยเคยไหม
เคยครับ
เฮ้ย
ได้ครับเป็นมาสี่ปีแล้ว
ทั้งหมดจัดแถว
เฮ้
เรื่องการนับเลขเนี่ยเป็นเรื่องเบสิกหนึ่งถึงสิบนี่นับได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
เอาคนแรกนับ
หนึ่งถึงสิบ
ดีมากอ่ะ
เก้า
หมดไม่มีของเล่น นับหนึ่งถึงสิบได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
อ้าวรับตลอดนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มึงไม่ให้คนอื่นเล่นเลยเหรอ
ข้างไหนเอาข้างไหนสิ
มึงจะตีก็ตีดิเหี้ย
นี่ทั้งหมดจัดแถว
ได้ครับ
You can speak English?
Yeah.
Yeah.
You understand?
Understand.
ถ้าผมพูดภาษาไทยคุณต้องตอบเป็นภาษา
อังกฤษ
ภาษา
อังกฤษ
อังกฤษ
พร้อมไหม
พร้อม
งั้นเริ่มกันเลย
เฮ้
สีเหลืองนี่อะไร
Yellow
ดีมากผ่านสีน้ำตาลนี่อะไร
ฮัลโหล
ชอบผมชอบกินไข่ต้มสีดำนี่อะไร
เฮ้ย
โอริโอ
โอ้โหผิดได้จุ่มนมชิมครีมอ้าวคนสุดท้ายนี่อะไร
เฮ้ย เสียโป้
อ้าว อ้าวภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้ครับ
ได้
มีดนี่อะไร
อีโต้
ขนม
โอริโอ
ตาโก้
ก็ไม่
ตอบไม่
เออทันที
ถูกใจ
ถูกใจ
ไอ้เหี้ย
กูผิดตรงไหนเนี่ย
ป๊อกกี้
กูลูโก้
คุกกี้
โอโม่
เออ
วันนี้ครับเราจะมาเขียนหลังกันคือเราจะมาเรียงแถวเขียนหลังจากคนแรกก็เขียนมาเรียงต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะจะ
กูเป็นคนแรกซะแล้ว
อ่ะ
ต้องทายให้ได้ว่าคนแรกเนี่ยเขียนว่าอะไรเราจะเล่นกันประมาณ สามสี่ ข้อนะครับอันแรกเป็นคำอันที่สองเนี่ยรูปว่าเกี่ยวกับสัตว์อันที่
อ่ะ
อุ้ยบอกหมวดด้วย
สามเนี่ยเกี่ยวกับอวัยวะอ่า
โอ้เล่นอวัยวะเลยได้ไหม
อวัยวะได้เลยอันที่สี่เซอร์ไพรส์
เฮ้ยอ๋อเราไม่มีใครรู้
อันที่ ไม่มีใครรู้ครับ
อ่ะโอลานี่ออก
ว่าน้อยออกน้อยออก
เอาน้อยออกเอายิงสุกเย้
มึงอะเป็นคนแรก
ดำ
มึงเอาคนที่สอง
โอเคเดี๋ยว
โอเคได้
อ่ะว้า
อ้อย
ยออก
ไม่เหมือนเพื่อน
อ้อย
ออกเปลี่ยนด้านออกแต่ด้านดำ
กูดำด้านนี้กูก็ดำอ่ะ
อ่ะใคร
ไม่ต้องโอลา
มาเนาะ
อ๋อ
มึงก็ไป
มันเบื่อได้ไง
เออ
อ่ะ
ใครแพ้คนสุดท้าย
ออกโอเค
โอเค
คือตอนนี้คือหลังเราเนี่ยติดกระดาษไปเรียบร้อยแล้วขออุปกรณ์ขอเมจิกหน่อยมาพร้อมครับ
รางวัลน่ะได้อะไรกูจะได้รู้ว่ากูเอาจริงขนาดไหน
ได้ได้ได้ไปนั่งเก้าอี้นายก
เฮ้ยไอ้เหี้ยความฝันเป็นเด็ก
มาถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
กอไก่อ่ะกูว่ามี เกิก
เสร็จ
กี่พยางค์ เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยว
เขียนเร็วจัด
มึงเขียนแล้วเหรอ
เขียนแล้ว
มึงเสียแค่สองคำเองนะ
ไม่ใช่เหรอ
เออไง
อุ้ย ทะลุไปแล้ว อ่ะ
นี่กูเขียนให้ตัวใหญ่เลยบอล
ไอ้ก็มึงเขียนยึกยักยึกยักมันต้องลงเส้น
แค่เขียนงองูตัวเดียวงั้นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยอ่านเลยให้บอมเขียนกู
ถอยมาถอยมา ตัวใหญ่แป๊บเฉียงหน่อย คนที่ไปเขียนชอจาคุยข้างล่างสระเอจะเลเหรอเออ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อะไรอ่ะคือเอเหรอ
เอ๋
อะไรเนี่ย
วง
วง
นี่ดน
ดน
และนี่เสแล้วกูอ่ะขายไก่เฮียอันต้นไม้สุด
เส
แป๊บนึงนะกูอ่ะไม่ได้เขียนสระเอแล้วมันไปสระเอมึงได้ยังไง
แต่กูยังมันเขียนสระเอใส่กู
ใช่
เออ
กูเลยไปสระเอใส่มันก็ถูกแล้ว
อ่า
อ่าถูกแล้ว
แต่กูเป็นแค่จะเอเฉย
ยากว่ะ
โอ้ยาก
ไอ้เชี่ยมันต้องลงน้ำหนักแบบไอ้นี่ดีๆหน่อยอ่ะ
เฮีย
เออมึงต้องห้ามแกล้งกัน
มึง ขนาดเนี้ย
กูโคตรเขียนแบบเน้นเลยเฟล
ถือว่า fail ไหม fail อ่ะเปลี่ยนหัวข้อต่อไป
เฟล อ่ะ
วาดรูปสัตว์
อ่า
ต้องเปลี่ยนคนแล้วดิ เมื่อกี้เราเขียนคำไปแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้เป็นตากูบ้างวาดรูปสัตว์ในน้ำ
เขียน ยาก
เดี๋ยวนะคือเป็นสัตว์น้ำด้วยเหรอ
สัตว์น้ำอันนี้ใบขนาดนี้นะ
อ่ะมา
มี
โอ้โหไอ้บอสมันยากเกิน
ไม่ยากในน้ำ
โอ้โหแล้วจับเส้นไม่ทันแล้วอ่ะ
อ่ะนี่กูแบบใหญ่ๆให้แล้วนะ
โอ้โห ถ้ามึงแรงเงากูลงไม่ได้นะ
อ่ะ
อ่ะฮาเลยอ่ะดูกูจะวาดไงอ่ะ
ง่ายแบบจัดๆเลย
ที่คุณคุณนะ มีนี่ ที่คุณเลยอันใหญ่เนี่ย
มึงลองประกอบด้วยมันคืออะไร
ไอ้ยี่แล้วยี่อะไรตรงนี้อ่ะหอยเม่นเหรอ
จัดใจความจัดใจความ
กูรู้แล้ว
เฮ้ย
อ่ะ อ่ะ
เออ
เสร็จยังมานานยังวะ
เอออ่ะไป
อ่า
โคตรเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเขียนแล้วเหรอชินขอขอหนักหนักกูไม่ได้รู้สึก
เขียนอะไรกันแล้ว
เออ
เลย
หนักแล้วหนักแล้วหนักแล้ว
ซ้ำซ้ำมาเส้นเดิมซ้ำมา
เออ
เฮ้ยไม่ไม่รู้สึกเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จับเป็นเศษมันจับเป็นเศษมันจับเป็นเศษมัน
เออเออมีความคล้ายจริง
ตัดน้ำตัดน้ำตัดน้ำ
ไอ้ยี่ตัวอะไรวะ
ขนาดนี้เลยชิน
นี่ตรงกลางนะตรงกลางนะ
ไอ้
ไอ้จิน
ไอ้ชิน
อะไรอ่ะเฮ้ยมันมีจุดๆด้วยเหรอ
เอ้ย
เสร็จแล้ว
จินตนาการแต่งเติมความฝันของเด็กน้อยครับ
ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ
มันใช่ไอ้เหี้ยกูมั่นใจ
มึงรู้เหรอว่ามันคืออะไร
เออมั่นใจเหมือนรู้
ไม่
พูดเหมือนรู้
เออวาดให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วค่อยพูดคำนั้น
เอาของมึงมาดูเฉลยดิ
อ่ะ
เออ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 
เออได้โยได้โยได้โย
เออโดย keyword หอยเม่นกูไปวะ มีความคล้ายๆกันอยู่
อ่ะอย่างเงี้ย อ่ะ
โอ้โหเป๊ะเลย
ตอบตอบว่า
ไปเลยไม่ต้องวาด
ไม่ต้องวาด
หอยแครง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี
เอ้๊ะ
กูคงได้รางวัลสินะเฉลยไหม
ไอ้นี่
เลยเลยหอยแครง ตัวเฮียอะไรแล้วน่ะหอปลาดาว
อ้าวไอ้ไอ้เนี่ยอ๋อเลยเห็นป่ะกูว่าชัดไหมล่ะ
เออ เออเออง่ายจริงง่ายจริง
ขอดูหน่อย
โห
บ้าไปเนี่ยไอ้เหี้ย
จะมาเก็บวะ
อะไรเฮียแปน ไอแปนโดนมาอย่างเงี้ยแล้วกูโดนอะไรไป
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่
ปลาดาว
คือคือ
แล้วดูดูที่กูวาดปลาหมึก หอยหอยแครงหอย
คิดว่าคือหอยแครงแป๊บนึงนะแล้วมึงอย่างเงี้ย
เออมึงวาดแนวนั้นด้วย
มึงเห็นจากไหนมา
กูมองมันมุมท็อป
แป๊บนึงแล้วที่กูอ่ะ
หอยเม่นมึงอะ
มันคืออะไรวะมึงอะแกล้งหรือเปล่า
ก็กูให้เขารู้ว่ามันอยู่ในน้ำกูพูดแล้วนะในน้ำเมื่อเกิดกูวาดเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ก็อะไรหอยบก
ใช่ใช่มันเป็นทะเลไม่งั้น
อ่ะดูแต่คือมัน
มันก็ในน้ำ
ปลาดาวเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่มันก็ประมาณแบบคล้ายๆหอยอ่ะมันอยู่ที่ก้นก้นก้นทะเลมันแข็ง
มันแข็งเอามันแข็งได้เหมือนกันแข็งแข็ง
อาแกมันอยู่
แข็งแข็งนะหมึกของมึงคือ
แข็งแข็ง
ก็มันมีแบบ
อะไร
เงี้ยตอนชิกๆอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ไง
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
อ๋อมือโกด
มีผลมีผล
เหี้ยเหมือนอาจารย์
อ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ส่งงานบ้านเลยสัตว์
สลับคน
เดี๋ยวให้ให้คะแนน
ครับ
สลับคน คือรอบนี้เราจะวาดรูปเป็นอวัยวะในร่างกาย
นี่เชื่อใครเปลี่ยนหมวดเปลี่ยนหมวด โอเคได้
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เงินนะ
ผมก้มเยอะนะเขาได้เห็น
นี่ทำนูนต่ำ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโทษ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 
มึงรู้
เขาเห็นนี่
เขาเห็นสิ
เออ
เฮ้ยกดแรง
นี่คืออะไรอ่ะ
ให้ควยเยี่ยม โอเคเสร็จแล้วเยี่ยมมัน
ยากไม่ยาก
ง่ายง่ายเลย
จริงปะเนี่ย
ๆหมอ
มีทุกคน
อวัยวะมันก็ต้องมีทุกคนเลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
ยังยัง
มึงยังไม่วาดอีกเหรอ
ยังยัง หืม อะไรอ่ะคุณ
ไอ้เหี้ยมันทรมานกูแล้วแหละเกมเนี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตาหันมาทำตาแบบ อ่ะ
โอเคเบาๆแล้ว
อือจะแนะนำเตี้ยอ่ะ
ชิบหายแล้วไงกูบอกแล้วหลังจากเนี้ยบรรลัยแล้ว
อะไรอ่ะ
ในน้ำ
ไม่ใช่ในน้ำมีมีนานนาน
โอเค อู้ เติ้ลเติ้ลอู้
ไอ้สัตว์
ใช่ป่ะ
ไอ้บอลไอ้เหี้ย
แต่ว่าใช่
ไม่ไหวแล้วนะอะไรวาดรูปเล่นเหรอ
เพื่อนเห็น
ถ้ากูเดาไม่ผิดนะ
หมอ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 
เนี่ยเป็นเหี้ยอะไร เอ๊ะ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 
สุดท้ายแล้วเก็บ
แป๊บมันทะลึ่งเปล่าแป๊บมันทะลึ่งแล้ว
เฮ้ยใกล้เคียงหมดเลยนะที่วาดกัน
อ่า
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรวะ
ไม่ไม่ต้องวาดให้มึงดูอีกรอบหนึ่งชัดๆ
ที่วาดถึงมีจะบ่อยวะ
ทำไมมันนานจังวะ
บอลตรงหลังอะ
ไอ้เหี้ยมึงกราฟิกปะเนี่ย
มันละเอียดเออมันถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
โว้ เฉียบ
ถูกต้องมามาถูกทางมาถูกทาง
เฉียบเฉียบเฉียบ
เฮ้ยมันนานไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถูกต้องแล้ว โอเค
เฮ้ยอย่าอย่าใบ้อย่าใบ้อย่าใบ้
โอเค ทราบว่า
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เขียนแล้วเหรอ
เขียนแล้วมึงได้ยินปะ
ไม่รู้สึกเลย
ไม่มึงไม่ได้ยินกูเลยเหรอ
ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลทำอะไรแล้ววะ
ไม่รู้สึกเลยชินไม่รู้สึกเลย
กูยังไม่เขียนไงเดี๋ยวล่างก่อน
แล้วมึงขูดน้ำว่าหมดแล้วหมดแล้ว
เอายัง
ทำผู้เหี้ยอะไร
อ่าวันนั้นของเดือนอ่ะ
เออใช่ใช่
เปิดเหมือนกันนะ หลักว่าเป็นน้อย
ถูกต้องเลยวันนั้นของเดือนจริง
จะซ้ายขวารัวๆไป
อืม อะไรอ่ะ
นี
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
่
เย้
บาบู
เย้
อะไรวะตอนแรกอ่ะแม่งขึ้นโครงมามันเหมือนอวัยวะเพศชายมากเลยมันขึ้นโครงมาอย่างเงี้ยมันขึ้นโครงงี้งี้เสร็จปุ๊บแม่งเขานี่เขานี่เสร็จปุ๊บมันมีจังหวะในการลงหมึกบางอันมันเป็นอย่างงี้อิทแอด
เออ
อิทแอด
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
อิทแอด
เอ้ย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 รู้แล้วดิ
อิทแอด อิทแอดอิทแอดอิทแอด
เฮ้ยจะแก้
รู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วคำตอบก็คือปาก
เฮ้ย
แล้วฟันยิ้มอย่างนี้มีหนวด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ป่ะ
เออ
เฮ้ยไหน
ดูดู
ไอ้เหี้ย
อ่ะดู
มีหนวดไงบอกมีหนวดไงก็คือถูกแล้ว
มีหนวดอ่ะ
ดู
ไม่กูว่ารูปที่มันบอกเลยปากแล้วก็มียิ้มยิ้มแต่กูว่ารูปไม่เป็น ก็เลย
แป๊บนึงนะ
และครูได้เหี้ยอะไร
คือ มึงทำโฆษณาปะเนี่ย
ก็ซูมเข้าไปเห็นหนวดมันอยู่ในเนื้อไง
อันนี้มึงรู้ใช่ป่ะว่าคือหนวดอ่ะ
รู้ปั้นหนวด
โชคดีกูวาดผมไม่ใช่
ว่าอะไร
วัดคิ้วเฉลย
นี่ไง
คิดว่าพ่อมึงตกขนาดนี้เลยเหรอ
คิ้วคิ้ว
อันนี้ขนตา
ไอ้นี่อะไรอะผิวหนังทัสแมท
นี่แหละสแมัท
โอ้
ไม่ไม่มึงเอาลองมารวมกันดิ
แป๊บนึงนะ ทำไมของกูมันเป็นลิงอะ
นี่ไงไอ้เหี้ยมันมันทำฟันให้กูไงเพื่อใส่ฟันให้
เซลล์มันเป็นเซลล์
โอ้ย
นี่นี่ของผมรวมกันได้
อันนี้คืออะไรอันนี้คือหนวด
ตัว
หนวด
และเนี้ย
ตา
ตา
แล้วก็ลิงบาบู
ทรงผม
ทรงผม
เฮ้ยต้องใส่ปากให้เขาด้วย
ไม่คือ message แม่งเพี้ยนไปหมดอะ
ไอ้เหี้ย พวกกูได้หน้าคนหน้าหนึ่งเนี่ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยได้ได้นี่นี่หนวดหนวดมันจะขึ้นตรงระหว่างระหว่างจมูกหน่อย
อ่ะอย่างงี้แล้วก็ผมไปแล้วกัน
แล้วตาล่ะ
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อได้ประกอบมึงต้องไปประกอบมันอีกเหรอ
เออบอกล่างบอกล่างได้อยู่
เหมือนลิงหัวตั้งไอ้สัส
ยาวอ่อนพวกมึงอะ
มึงไงเฮีย
คลิปนี้สอนอะไรกับพวกเราคนดูได้อะไร
คลิปนี้ เราจะไปปล่อยใน Membership คือสมัคร
อ๋อเป็นเพื่อชิป
Membership ปุ๊บได้
ได้กระดาษใบนี้
นี่คือตัวอย่างที่มึงจ่ายตังค์ไปแล้วก็ได้มาดูพวกอย่างเงี้ย
อาจจะได้นี้
Membership เลยอันนี้ได้แจกเลยส่งถึงบ้านแล้วไม่ต้องกลัวเราจะ copy เราจะถ่ายเอกสารแล้วส่งทุกคน
โอ้โห
จริงๆแล้วเนี่ยมันซ่อนแบบว่านัยยะทางธรรมด้วยนะตรงนี้นะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ่ะคือเขาบอกว่าพอเราได้ยินอะไรมาเหมือนคนพูดพูดเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงแล้วแต่พูดกันมาต่อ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 กันมาปุ๊บสาร message ที่ได้ยินมาจากคนต้นเรื่องเนี่ยกว่าจะมาถึงเราอ่ะมันผิดเพี้ยนมาหมดแล้วเหมือนโซเชียลในสมัยนี้ไง
ผิดเพี้ยน เหมือนกระต่ายกับเต่า
ที่ใครจะวิ่งอ่า อะไรของมึงเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้
กว่า message จะมาถึงเราคือมันก็ผิดเพี้ยนไปแล้วเหมือนโซเชียลอ่าต้องมีสติ
เออ เอาอ่างได้ไหมแล้วพูดอะไรงี้เสี่ยวจะฟาดทุกทีเลย
ไม่ฟาดไม่ฟาดนี่นี่ตัวปู
นี่นี่เต
นี่ตัวปูชั้นครูเลย
จำภาษาฝรั่งเศสได้ไหม
ผมได้ครับ
หนึ่ง
ชีฟง
กูเคร
อัตราอัตรี
ห้า
เก่งมาก จังหวัดรัฐอเมริกาที่ขึ้นต้นด้วยเขาเท่า
คอโรไลนาตุ
ทุบถัน
คาลิฟอร์เนีย
โอฮะโอ
ไอ้เหี้ยได้แต่สองปาก
โอ้ยเหี้ยโฮมร้านกัน
โอ้โห มาชงก่อนแล้วมาชงได้แล้วแล้วได้ เติ้ลเร็วขอลายเซ็นหน่อยค่ะพี่เติ้ล พี่เติ้ลเซ็นให้หน่อยค่ะ
ชนบ้าอะไรกลัวสีกันอะ
โอเคท่านพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคครับวันนี้
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วก่อนครับครับกัดไลค์กดแชร์นะครับผม
สวัสดีคร บ